ห้า มุกต้มตุ๋นออนไลน์ที่ต้องระวังล้วงข้อมูลอย่างแนบเนียน รู้หรือไม่ว่ามิจฉาชีพมักใช้ห้ามุกลวงประชาชนผ่านสื่อออนไลน์ดังนี้ หนึ่ง คอมเมนต์ลิงก์ใต้โพสต์ เช่น ดูคลิปเต็มได้ที่ และภาพชัดมาก โดยจะมีลิงก์ให้เราคลิกเข้าไปนะคะ สอง คอมเมนต์หลอกให้แอดไลน์ เช่น แอบอ้างว่าเป็นทนาย หรือเป็นผู้ช่วยทางด้านคดี เพื่อหลอกให้โอนเงิน สาม โพสต์ขายของในราคาที่ถูกเกินจริง เพื่อรับเงินแล้วหนี และบล็อกการติดต่อทันทีค่ะ สี่ เพจหลอกให้ทำงาน เช่น การรับซื้อภาพ รับจ้างยิงแอด หรือหานายแบบ แล้วหลอกให้เสียเงิน ห้า แอบอ้างตัวตนโปรไฟล์ดี ทักแชทเพื่อตีสนิท หลอกให้รัก หลอกให้ลงทุน สูญเงินหมดตัว หากต้องการคำปรึกษา หรือแจ้งเรื่องการหลอกลวงออนไลน์ หรือระงับและอายัดบัญชีมิจฉาชีพ สามารถโทรศัพท์ไปได้ที่สายด่วน เอ โอ ซี หนึ่งสี่สี่หนึ่ง ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ ผลิตชุดข้อมูลโดยกระทรวงมหาดไทย ร่วมกับสำนักประชาสัมพันธ์เขตสอง กรมประชาสัมพันธ์